สวัสดีครับ ขณะนี้เวลาประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะครับ ผมขับรถจากพระปิ่นเกล้าไปตามถนนราชพฤกษ์ เพื่อที่จะไปแยกบางใหญ่ครับ นานๆสักครั้งผมจะได้มีโอกาสขับรถช่วงเวลาดึกๆนะครับ ก็เลยจะพามาสำรวจสภาพถนน ถนนราชพฤกษ์ ถนนรัตนาธิเบศร์ ช่วงที่ขับรถจากพระปิ่นเกล้าจนไปถึงแยกบางใหญ่นะครับว่าในเวลาดึกๆนั้น สภาพถนนเป็นอย่างไร รถมากรถน้อยแค่ไหนครับ ถนนราชพฤกษ์อยู่รอบนอกนะครับ อยู่ในเขตปริมณฑล ไฟส่องสว่าง สว่างเต็มที่ครับ ขับรถสะดวก ไม่อันตรายมากนะครับ แต่ต้องคอยระวังรถคันอื่นซึ่งค่อนข้างจะขับกันไว ผมก็เลยขับเลนกลางเป็นหลัก สะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ครับ คลองมหาสวัสดิ์นี้ก็เป็นคลองที่ทำน้ำประปานะครับ มีป้ายบอกระยะทางเป็นนาทีด้วยนะครับ ว่าเราจะใช้เวลากี่นาทีถึงจุดหมายตามป้ายที่บอก ทางด้านหน้าครับ จะเป็นวงเวียนพระราม 5 ถนนราชพฤกษ์ตัดกับถนนนครอินทร์ครับ ถ้ามาตามถนนราชพฤกษ์ก็จะลงอุโมงค์ลอดใต้ถนนนครอินทร์ อุโมงค์ลอด ปรากฏว่าไฟดับเกือบหมดเลยครับ มืดมาก เมื่อขับเลยจาก วงเวียนพระราม 5 สังเกตนะครับจะมีป้ายสีเขียวๆขนาดใหญ่อยู่ทางด้านซ้ายมือ ระบุว่า สามารถชิดซ้ายเลี้ยววนขึ้นสะพานข้ามถนนราชพฤกษ์เพื่อไปออกสะพานเจษฎาบดินทร์ได้ครับ สะพานเจษฎาบดินทร์นี้ก็ข้ามไปท่าน้ำนนท์ได้ครับ ถึงสะพาน ข้ามคลองอ้อมนนท์ครับ เมื่อลงจากสะพานนะครับให้ชิดซ้ายไว้เพื่อเข้าทางคู่ขนาน เนื่องจากว่าผมจะขับรถไปแยกบางใหญ่ ต้องออกทางคู่ขนานเพื่อ เข้าถนนรัตนาธิเบศร์ครับ แต่ถ้าขับรถตรงไปตามถนนราชพฤกษ์ก็จะสามารถไปออกถนน345 346ไปออกถนนกาญจนาภิเษกได้ครับ โค้งซ้ายจากถนนราชพฤกษ์นะครับ เพื่อจะไปเชื่อมต่อกับถนนรัตนาธิเบศร์ สังเกตได้ง่ายครับ เมื่อมาถึงถนนรัตนาธิเบศร์ก็จะเห็น ทางรถไฟฟ้าสายสีม่วงครับ อยู่กลางถนนเลย ที่เห็นไฟเขียวไฟแดงข้างหน้าคือแยกบางพลูนะครับ ที่แยกนี้เลี้ยวขวาก็จะไปอำเภอบางบัวทองครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไปวัดสวนแก้ว ขับรถตรงไปตามถนนรัตนาธิเบศร์ครับ ข้างหน้าก็จะถึงแยกบางใหญ่ ด้านหน้าก็จะถึงแล้วครับ แยกบางใหญ่ ห้างเซ็นทรัลเวสเกตจะอยู่ทางด้านขวามือครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ